มาช่วยจับช้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีแม่ๆ FC ทุกท่านจ้า วันนี้มาอาบน้ำให้สี่สาวกันนะคะ สวัสดีชาวไทยและชาวต่างชาติทุกๆ ท่านนะคะ Hello everyone นี่อาบน้ำให้แม่สาวนะคะ สี่สาวเลยนะคะ สี่สาวของเรานะคะ สี่เชือกเลยนะคะ ให้น้องบัวตองกินน้ำก่อนนะคะ เสร็จหรือยังลูก เสร็จหรือยัง มาแล้วมาแล้วหนูมาแล้วหนูมาแล้ว พี่บัวตองหนูมาแล้ว หนูใบบุญมาแล้วนะคะ ตอนนี้ มาดูอาบน้ำให้สี่สาวกันนะคะ อุ้ยฝุ่นตลบเลยนะคะนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาบน้ำให้น้องช้างกันนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะร้อนนะคะอาบน้ำให้น้องช้างกันนะคะ ตอนน้องช้างเล่นน้ำกันนะคะ นู่บัวตองบัวตองดีใจดีใจ ให้บุญ
มามามา มา
ถูก่อนลูกถู ใบบุญวิ่ง ใบบุญอย่าไปลูกอาบน้ำให้แม่ก่อนโอ้ดูแม่เหมยค่ะตดเสียงดังมากเลยนะคะ นี่นะคะความน่ารักของน้องช้างเรานะคะ บัวตองปะลูกปะ อาบน้ำคลายร้อนกันนะคะ หนูแม่เหมยโอ้แม่เหมย ตดเสียงดังมาก
สอง สปาโคลนครับงานนี้
พอฉีดน้ำ ลูกเอาโคลนใส่นะคะ
ปะปะเฮ้ยปะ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 
โอ้น้องบัวตองสุดยอดเลยใส่สปาโคลนแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้บัวตองเต็มที่เลยลูก ดูบัวตองถู โอ้โหดีใจดีใจ ดูนะคะติดแม่เกดมากเลยไม่ยอมออกจากแม่เกดเลยนะคะ พ่อแม่จินไปรถให้แม่เอง พ่อเอาน้ำสาดเหรอพ่อ สาดไหนเดี๋ยวแม่ไปช่วยสาดด้วย ตั้งกล้องไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวไป เย้คุณ เดี๋ยวเราจะไม่เข้า มามามา มามาดูดูดู นี่ครับ คนอาบน้ำให้บางเชือกก็เล่นที่โคลน เราอุตส่าห์อาบน้ำให้สะอาดสะอาด
แต่ละเชือกอาบน้ำเนี่ยสุดยอดเลยนะคะ <laughs> ดีใจดีใจดูใบบุญ <laughs>
มา
ดีใจมากวิ่งไปวิ่งมาเลยนะคะ
มามา มามามา มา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  มา มาเลยมานี่มา
บัวตองบัวตอง
ธรรมชาติเลยนะครับดูครับ มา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  มามา
บัวตองดีใจจน
มามา
<laughs> ดินเต็มตัวเลยนะคะไม่เหมยมาก่อนลูกมาก่อนแล้ว
ตัวจะได้ทีนะมา เป็นโซ่เลยมา มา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  มา
ดูใบบุญดูใบบุญหน่อย <laughs> เล่นโลนเหมือนกันเล่นดินเหมือนกันนะ
มาเฮ้ยมา มานี่มามามันจะเหยียบท่อน้ำแบบนี้ มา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 เฮ้ยมา
เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะเสียงดังประมาณนี้นะคะเพราะว่าหลายเชือกนะคะ
ไปมามามา
ตอนนี้แม่เหมยก็จะถอยไปกินอย่างเดียว ดูใบบุญ
โตเถอะทีเดียวนะ มา
ดูหนูหนูนี้หนูอยู่นี่หนูถูหนูถู <laughs> บัวตอง
มามามา
เต็มที่เลยลูกโอ้เต็มที่เลยนะคะ นี่นะคะควานคนเดียวก็จะประมาณนี้นะคะ
ไปมาเฮ้ยมา
การอาบน้ำก็จะ
มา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  มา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 นี่เอ็งมานี่เอ็งมาถูนี่มา
โอ้โห เป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากเลยนะคะ เห็นเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเลยนะคะ เราไม่สามารถจะปล่อยโซ่ขาน้องได้นะคะ เพราะว่าควานคนเดียวนะคะ เขาจะวิ่งนะคะ จะพากันวิ่งเอาไม่อยู่นะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทั้ง FC ชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ที่ไม่สามารถปล่อยโซ่น้องได้นะคะ หนูไปแอบอยู่แต่ใกล้แม่เกด <laughs> ต้องแอบ อาจได้เชือก <laughs> น้ำจะหมด ออกมาหาพี่ตองแล้วนะคะ พี่บัวตองแล้วนะคะ โอ้ยส่งเสียงดูแม่เกดดูแม่เกด เอาตะวันตะวัน
ตะวัน
ดูนะคะแม่แม่คะวิ่งไปหาใบบุญวิ่งเลยวิ่งเลย <laughs> ตกใจหมดเลยวิ่งไปหาพี่เพล เป็นอะไรที่ดูพี่เพลเนาะ ดูนะคะหนูใบบุญของเราวิ่งไปหาพี่เพล ตกใจหมดเลย
น้ำก่อน
ไปอีกแล้วได้นั่น ใบบุญ วิ่งไปหาพี่เปรนะคะ พี่เปรก็โกรธไป ตกใจหมดโอ้ยแม่เกดตกใจแม่เกดตกใจ ดีนะพี่เปรไม่รู้จัก โอ้ดีใจโอ้แม่เกดตกใจหมด โอ้ โอ้หาว่า ใจหายใจคว่ำหมดเลยนะคะแม่แม่จ๋า โอ้สั่นหมดเลย ตกใจน้องใบบุญวิ่งออกไปแบบสุดแรงเลย อาบน้ำยังไม่เสร็จ แม่เมยก็หมดแต่ เนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ถอยถอย มาอีกแล้ว ได้ไปเลยย้ำได้ทีนี้ นี่จะไปอย่างเดียวเลยนะคะจะไปหาแม่เปรย์อย่างเดียว
ต้องเลยหยุดเลย
ลุงวันรัดลุงวันรัด
หยุด ตีเขาเลย
เอา ตกใจเสียงหลงเลย แม่เมยแม่เมยไม่เห็นลูก
หยุดเลย
ไปเลยไปแล้ว ไม่ธรรมดานะคะหนู ดูดูดู ไม่เพลส่งเสียงเรียกเลย เหมือนโครงช้างป่าเลยนะ หนูจะจ้องมาอย่างเดียวนะคะ
นี่อะไร นี่อะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไปทางนู้นเว้ย
แม่เมยคัน หนูจะวิ่งไปอย่างเดียวนะคะได้วิ่งไปครั้งหนึ่งแล้วก็
ไปไหน มาเมื่อมา
วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ MP2 นะคะสวัสดีค่ะ Thank you very much for watching สวัสดีค่ะบ๊ายบาย